ต้องจำนะครับเชียร์ต้องจำนะตะกรุดมีเงินแปลกล้างครับตะกรุดจะอยู่ตรงนี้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 ตรงไหนก็ได้นะครับเพราะมีการมีการเคลื่อนตัวจากการกดแม่พิมพ์นะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นเลยเอ็กซเรย์ก็มีสิทธิ์เจออยู่แล้วนะครับอ่านะครับถ้ารุ่น standard ก็จะตะกรุดประมาณหนึ่งดอกครับอ่าอันนี้ก็เป็นเนื้อแรกๆของยันตีไหมครับไม่ใช่ไปสังเกตนะครับถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าข้างบนติดชัดนะครับว่าหลวงปู่โต๊ะติดชัดเนี่ยยันมันจะติดชัดเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตรงนี้จะ ติดติดไม่ค่อยชัดตรงนี้ไม่ชัดตรงนี้จะไม่ติดเลยก็มีนะครับอ่าถ้าหลวงปู่โต๊ะติดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อแรกๆชัดหมดเลยนะครับอ่าหลวงปู่โต๊ะยันตีที่สิงเหวัดประดู่ฉิมพี จำทรงดีๆนะครับพระยันนี่จะเบี้ยวนะครับเนี่ยจะทรงเอียงทั้งหมดเห็นไหมครับถ้าเทียบกับยันนะเห็นไหมครับยันนะนี่จะตรงๆเห็นไหมครับยันนะนี่จะตรงทุกอย่างลงมานะครับยันตีนี่จะเอียงเหมือนแกนโลกเอียงมาทางนี้นะครับทุกอย่างจะถูกเอียงมาประมาณนี้นะครับ อ่านะครับขี้พับก็จะใกล้พับอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับแล้วก็จะมีไม่หนามากนะครับให้ดูเส้นรอยตัดนะครับเห็นไหมครับอันนี้มีรอยนิ้วมือจากการอ่าหยิบพระจานไม่หมาดๆนะครับก็ดูง่ายนะครับอ่าแล้วก็มีเส้นรอยตัดจากซ้ายมาขวาไหมครับอืมนะครับ เนี่ยเนื้อมวลสารทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ามี รอยการพับปรากฏจากแรงกระแทกจากการกดแม่พิมพ์นะครับอ่านะครับ อ่านี่นะครับสวยงามมากครับ นะมีเส้นรอยตัดนะครับมา พยายามดูเนื้อดูพิมพ์ครับอันไหนมีเส้นเกษาอันนี้มีเส้นเกษาหลายเส้นก็มีเสน่ห์นะครับอ่าก็เพิ่ม option เงินเข้าไปนะครับโอเคครับครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ